ออกกันเลยนะคะ ถ้าความดันขึ้นที่โรงพยาบาลจ่ายให้ไหมคะ
ไม่ต้องไปห่วง น้องขนมเค้ก น้องขนมเค้ก
ค่ะ
ถือว่าเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในรุ่น
อยู่แล้วเพราะว่าเอล22รองเท้าเบอร์1นิ้วก้อยไม่จะออกมาแล้วค่ะ เจ็บไปหมดแม่หนูนั่งรอ8 ชั่วโมงแบบ สู้ๆนะ
ไม่แล้วไอตอนนั่งรอจะใส่รองเท้าทำไมอ่ะ
บอกตัวเอง ก็ไม่ continue
แล้วแต่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะอันนี้ด้วยใจเลยนะแนะนำตัวสักนิดทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง
เหนื่อยขอโทษนะหนูขอหายใจก่อน นะคะเอวบางร่างเพียวหน้าเรียวไม่ใช่หนูแน่ขนมเค้ก CT08 ณธรรศ บุญหล้าค่ะตอนนี้เป็น VJ อยู่แอปพลิเคชันจูค่ะซึ่งชื่อว่า CAKE_NATRUST ค่ะ
อ๋อ ผมจำได้ตรง UHT นี่แหละ ท่านนายกทศพลเป็นไงครับ
แอบ รัก และชื่นชมขนมเค้กตั้งแต่วันออดิชั่นแล้ว
ดูนิ้วดูนิ้วท่านนายกดูนิ้วท่านนายก นิ้วท่านนายก
สู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
ขนมเค้กขนาดนี้แล้วเทียนจะขนาดไหนเนี่ย
แม่อย่าพูดไปวันนี้หนู represent แม่เลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยแต่เป็นไม่โอ่งแต่ช่างแต่งหน้าบอกเป็นโอ่งค่ะ
โอ้ เอารอบไปเลยงั้น เอาใจช่วยเลยค่ะ
นะเอาละหมดเวลาแล้วฝากอะไรถึงเพื่อนๆครับ
ก็ฝากดูรายการนี้ด้วยนะคะเพราะว่ารายการนี้ให้ LGBTQ+ นะคะมาร่วมรายการนี้ก็สนุกแน่นอนค่ะ
และอย่าลืมบทแล้วที่
อย่าลืมโหวตหนูนะคะ CT08 ขนมเค้กณธรรศค่ะ